ไฟฉายส่องกระทบผนัง ผนังที่ไม่ได้ก่อด้วยอิฐ แต่เรียงรายด้วยกะโหลก ฉันยืนอยู่ใต้ดินปารีส ในอุโมงค์กะโหลก สุสานนิรันดร์ของคนนับล้าน เมื่อ 200 กว่าปีก่อน สุสานในปารีสล้นทะลัก พวกเขาจึงย้ายศพมาที่นี่ อุโมงค์เก่าแก่ที่เคยเป็นเหมืองหิน กลายเป็นบ้านใหม่ของคนตาย อากาศเย็นยะเยือก ฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นที่กัดกินกระดูก ราวกับวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่รอบตัว ฉันเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะ เหมือนเสียงหัวใจที่เต้นช้าลง ข้างหน้ามีอะไรหรอ เพื่อนร่วมทางถามเสียงสั่น ฉันตอบเบาๆ ก็แค่กะโหลกอีกเป็นล้าน แต่ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบ แผ่วเบาแต่ชัดเจน ราวกับลมหายใจที่ข้างหู ออกไป ฉันหันไปมองเพื่อน เขาหน้าซีด ได้ยินอะไรไหม เขาถาม ฉันว่าเราควรกลับ แต่สายไปแล้ว เงาบางอย่างวูบผ่านหน้าไป แสงไฟฉายสั่นคลอนก่อนจะดับมืดสนิท ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องของเพื่อน ตามด้วยความเงียบ ความเงียบที่น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงกระซิบ อุโมงค์กะโหลกใต้ดินปารีสไม่ได้มีแค่กระดูก แต่ยังมีวิญญาณที่หลงทาง และบางทีอาจมีใครบางคนที่หายไปตลอดกาล